นี่เป็นหนอนหมอนทองเกรด A ละสามสิบ
อันนี้จะเป็นเกรดรอง
อันนี้เป็นเกรดรองครับเป็นแพ็ค่
ใช
อันนี้หมอนทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่หมอ
นกกระจิบนี่ขีดเท่าไหร่ครับ
ขีดละสามสิบเลยพี่
สามสิบใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีครับสะกิดชวนกินวันนี้เรามาอยู่ที่สถานีทุเรียนไอยราที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะบุกเข้าไปดูว่ามีร้านจำหน่ายทุเรียนแบบไหนบ้างราคาเท่าไหร่ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับ ทุเรียนคุณหนุ่ม จำหน่ายทุเรียนหมอนทองปลีกส่งนะครับ มีขีดละสามสิบห้าทุเรียน อันนี้หมอนทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่หมอ
ขีดละสี่สิบบาท
ใช่ เหลือห้าค่ะเป็นเกรด
ถ้าเป็นเกรดพรีเมียมห้าสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
ร้านชนิตาท่าทราย หมอนทอง เกรด A พรีเมียมนี่ขีดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าบาทค่ะ
ห้าสิบห้าบาท แล้วสี่สิบบาทนี่เป็นเกรดรองใช่ไหม
เกรดรองค่ะ อันนี้หกสิบห้า
ถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษเท่าไหร่นะครับ
ศรีสะเกษหก หกสิบห้า
หกสิบห้าบาท
เกรดรองสี่สิบห้า
เกรดรองสี่สิบห้าบาท เป็นแพ็คก็มี สองร้อย สวยมาก ก้านยาว ถ้าเป็นลูกนี่ขายยังไงครับ
กันยาวใช่ไหมคะ
ใช่
โลละสองสอง กันยาวโลละสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อย
โลละสี่ร้อยห้าสิบ เป็นลูกนะครับ
เป็นลูก เออเป็นโล
เป็นโลไม่
โลละสี่ร้อยห้าสิบ
คือไม่ได้ปอกไม่ได้อะไรนะ
ยัง
ถ้าเป็นชะนีไข่
สองร้อย
ถ้าเป็น ชะนีไข่อะไรสองร้อย
สองร้อยค่ะ จ้ะ สองร้อยแปดสิบ
หมอนทองระยองเนี่ยนะครับ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นเกรด A นี่มี ภูเขาไฟศรีสะเกษ ชะนีไข่ ร้านน้องเฟิร์สราคาสองจำหน่ายทุเรียนปลีกส่งนะครับ นี่เป็นหนอนหมอนทองเกรด เอ
ใช่ค่ะอันดิบทองระยอง
ขีดละสี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับ
เป็นเกรด A ดูก่อนได้ค่ะ
อันนี้ขีดละสามสิบห้าเป็นรองใช่ไหม
เป็นเกรดรองค่ะ เป็นเกรด A
อ๋อ อันนี้เกรด A
ใช่
ถ้าเป็นหมอนทองนี่ขีดละสามสิบ
อันนี้จะเป็นเกรดรอง
อันนี้เป็นเกรดรองครับเป็นแพ็ค่
ใช เกรดรองจากสามห้า มีมีทั้งลูกเขาปัดเรือค่ะพี่อาจจะหวานอยู่แต่ว่าอาจจะหวานน้อยกว่าเป็นเกรด A ค่ะจะหวานหวานน้อยกว่าเกรด
ร้านหยงหยกทุเรียน เป็นทุเรียนหมอนทองจันทบุรีขีดละสามสิบบาท เป็นทุเรียนแกะที่ราคาดีอยู่เลยนะครับ ทุกคนผมยืนอยู่ตรงนี้นะโอ้โหกลิ่นมัน สุดยอดหอมมาก
เอาสักแค่ก้อนเดียว
ขีดละสามสิบบาท นี่ก็เป็นทุเรียนนกกระจิบ หมอนทองภูเขาไฟ นกกระจิบนี่ขีดเท่าไหร่ครับ
ขีดละสามสิบเลยพี่
สามสิบ
ค่ะ
ภูเขาไฟนี่ก็
ราคา อันนี้เป็นเกรด
สามสิบเหมือนกัน
สามสิบหมดเลย
เนื้อรองทั้งคู่นะคะ
เอาเป็นเนื้อรองหมดเลยนะ
ใช่ ถ้าเป็นเนื้อพรีเมียมเลยก็หกร้อยบาทภูเขาไฟจ้า
ถ้าเป็น ถ้าถ้าเป็นพรีเมียมหกร้อยบาท
ค่ะ
แต่เนื้อรองนี่ก็สวยมากนะครับ
แล้วกระจิบแปดร้อย ใช่ค่ะ เนื้อรองก็พอใช้ได้ค่ะพี่
อันนี้ร้าน
ธัญรัตน์
ธัญรัตน์ ธัญรัตน์ตีไป
ร้านธัญรัตน์นะครับ อยู่ที่สถานีอายาลาไอ้ทุเรียนอายาลา ที่เพิ่งเปิดใหม่ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ร้านใบบุญกะใบบัว
เลือกได้นะคะ
จำหน่ายทุเรียนมี วี ไอ พี หมอนทองระยอง
ห้าสิบบาทเองพี่
ถ้าเป็นทุเรียนแกะนี้ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ ขีดละห้าสิบเลือกเนื้อเลือกได้นะครับ
สี่สิบบาทนี่เนื้อรองใช่ไหม
ซุกหน่อยพี่เป็นเนื้อซุกหน่อย
สามห้า
อันนี้โลละสามสิบขีดละสามสิบห้าบาท
ค่ะ
ทุเรียนหมอนทองใช่ไหมครับ
ค่ะหมอนทอง
ร้านเฮียเตอร์
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ร้านทุเรียนหงฟ้า อันนี้ขีดละสี่สิบเก้าบาทนะ
ใช่ค่ะพี่
เป็นหมอนทอง
หมอนทองค่ะพี่
นะ อันนี้แพ็คละร้อยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แพ็คละร้อย ก็มีแพ็คละแยกเป็นสองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยหกสิบ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
เจ๊กุ้งสุธิดา ขีดละสามสิบห้าบาท อันนี้หมอนทองนะครับ ก็ติดต่อ นี่ดูทางนี้นะครับ ทุเรียนเจ๊กิ่งแก้ว เจ๊ตองอ่ะทุเรียนคุณภาพปีกสด มีไซส์เล็กโบตำหนิ เกรดสวย หมอนทองสุกอ่าว โลละร้อยสามสิบ
ได้นะคะ เอาเลยค่ะนี่เป็นเป็นยังไง
โลละร้อยห้า สถานที่จัดงานบุฟเฟ่ทุเรียนวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะถึงนี้นะครับ เอ่อ ราคาหัวละ ร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งชั่วโมง ส่วนรายละเอียดนี่เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะครับ